ในสังคมโลกมนุษย์ เราจะเห็นว่ามีบุคคลเป็นโรคประหลาดอย่างหนึ่ง คือ บุคคลผู้มีปมด้อยในตัวเอง คือกำลังปิดบังปมด้อยของตนเอง หรือปิดบังความซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไว้ จึงข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความเกรงกลัว หรือเกรงอกเกรงใจที่จะพูดออกมา หรือแสดงความเก่งในสิ่งที่ตนเองถนัด ออกมามาเพื่อปิดบังความรู้น้อยของตนเอง หรือปิดบังการศึกษาของตนเอง เป็นคนป่วยโรคจิตประเภทนะหนึ่งนะเพราะอับอายตนเอง จึงชอบทำตัวกลางใส่ผู้อื่น ยกตนข่มผู้อื่น พูดจาต่อหน้าสังคมดูดี เพราะต่อหน้าสังคมมันแสดงออกธาตุแท้ที่ตัวเองไม่ได้ที่เป็นตัวเองไม่ได้เต็มที่ บางคนเป็นพระเนี่ยรู้ นะเป็นพระรู้อยู่ว่าพูดแบบนี้กับทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ก็จะพูด จะคิดจะทำ พูดตามจิตที่ไม่ได้รับการอบรมจิตมา เมื่ออยู่เบื้องหลังต่อสังคมแล้วเขาคนนั้นก็ คนประเภทนั้นก็กลับปล่อยธรรมชาติของตนเองในบางครั้งที่หลงลืมไปหลงลืมตนเองไป เนี่ย ในบางครั้งที่เกิดความโลภจนเกิด ควบคุมความอยากนั้นไม่ได้แม้จะดูแข็งแข็งฝืนธรรมชาติของตนเองที่ ไปชอบข่ม คนอื่น ที่ไปชอบข่มคนอื่น อารมณ์ประมาณสร้างภาพนะ ตลอดเวลานะก็คือสร้างภาพข่มขู่ผู้อื่นนะ ให้แสดงว่ารู้แสดงศักยภาพของตนเอง เพราะต้องการให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่าตลอด กลัวคนอื่นจะได้ดีกว่า กลัวว่าคนอื่นจะเด่นดังกว่า คอยจ้องแต่จะเปรียบตลอด ผู้อื่นจะรู้สึกโดนลุกลานตลอด เหมือนโดน คอยถูกประดังเหมือนโดนถูกประดัง เหตุการณ์หลายๆอย่างมันบ่งบอกเขาว่าเขากลัว จะเกินหน้าเกินตาตนเอง ง่ายง่ายๆก็คือเขาเป็นคนขี้อิจฉาริษยา ที่สัมผัสได้ บางคนก็ชอบบังคับควบคุมผู้อื่น โดยไม่ได้ดูภูมิรู้ภูมิจิตภูมิธรรม โดยพยายามลวงล่อ หลอกให้หลงกล วางแผนให้ติดกับดักอย่างไม่ไร้มารยาท เพราะตัวเองไม่รู้จักมารยาทอย่างที่แท้จริง ชำนาญในการสร้างภาพลวงโลกลวงสังคม ทั้งที่ตัวบุคคลนั้นแท้จริงแล้ว จิตใจมีแต่ความชั่วร้าย จิตใจสกปรก อยู่เต็มจิต สุดท้ายก็เพื่อการหลอกลวงเป็นหลัก เพื่อเงินเป็นหลัก บูชาเงินคือพระเจ้า บางคนแม้เป็นพระก็นับถือเงินเป็นสรณะ นับถือเงินเป็นพระเจ้ามากกว่าพระพุทธเจ้า คนทุกคนเนี่ยคงเคยเจอคนประเภทที่คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองดีเลิศกว่าใครพวกนะโลกนี้นะเหรอไม่มีใครจะเทียบเทียมฉันได้ เรามันอยู่ คนละชั้นกัน พอเจอคนแบบนี้ แต่ละครั้งก็เผลอเกิดความรู้สึกเอื่อมเอื่อมระอาทุกทีทั้งหมั่นไส้ แต่ก็อดสงสารไม่ได้ที่เขาเป็นแบบนี้ เป็นโรคต้องการกลบปมด้อยของตนเอง นั่นก็เป็นสาเหตุเกิดจากความ อยากให้ผู้อื่นยอมรับมากเกินไป โดยไม่ได้ดูอายุงานความรู้การเรียนรู้การศึกษา ก็เลยคิดปรุงแต่งไปเอานะหรือบางคนเนี่ยขี้เกียจเรียน ก็พยายามสร้างภาพจุดเด่นของตัวเองออกมา นึกคิดไปเองคิดว่าบางคนแก่เกินไปแล้วที่จะเรียนอายุมากแล้วไม่อยากเรียนนะเรียนก็เพื่อเอาใจผู้บังคับบัญชาเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจริงๆดังนั้นบุคคลประเภทนี้จึงชอบสร้างภาพโชว์ power โชว์งาวโชว์โง่นะ โชว์ความเก่งโชว์ความขี้โกงนะ ที่หลงคิดว่าเป็นความฉลาดแต่แท้เป็นความขี้โกงที่เขานั้นต่างหลงตนเอง เป็นคนที่วางฟอร์มเก่ง บางทีเนี่ยเราจะอายแทนคนประเภทนี้ ที่ทำไปโดยไม่มีหิริโอตตัปปะนะ ความละอายแก่ใจเกรงกลัวบาป นะจากคนขี้โกงมิจฉาชีพนักต้มตุ๋นนักหลอกลวงเนี่ยอือหือ บางทีเราคิดเผลอคิดไปแล้วมึงทำมันได้ขนาดนี้เหรอ แหกกฎที่กฎเกณฑ์ทุกอย่างเพราะความทะเยอทะยานอยากเกินเกินพอดีมีความอยากดีอยากเด่นอยากดังนะ จนเกินลิมิต เกินเกินลิมิตพอดีจนทำลายกฎเกณฑ์ระเบียบ ประเพณีที่ดีงามเพราะความอยากมีแสง เมื่อแสงจริงๆแล้วอยู่เงียบๆนั่งอยู่เฉยๆก็มีแสงได้เองโดยที่ไม่ต้องพูด ในสังคมมนุษย์ยุคปัจจุบันนั้น สังคมต่างกระตุ้นให้เกิดมีการบริโภคมากมายทั้งมนุษย์ต่างคิด วิธีหาเงินสารพัดวิธี แม้แต่วงการพระ เมื่อก่อนนี้ยุคก่อนนี้งานศพนะนี้นะพระไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะ เอาไปฝัง เอาไปเผาได้ก็ แล้วกันไป คนที่เล็งเห็นว่า คนสมัยก่อนเนี่ยก็เล็งเห็นว่าการพิจารณาอสุภะ หรือพิจารณาซากศพเนี่ยเพื่อให้จิตท่านจะได้สะดุ้งสะเทือนใจบ้าง เผื่อท่านจะบรรลุ คนนิมนต์นะ ก็ได้อานิสงส์ผลบุญ จากการที่ทำให้ท่านมีจิตที่หลุดพ้นจากความอยากทั้งปวงว่าชีวิตของเราเนี่ยก็ตอนนี้เกิดแก่เจ็บตายวนเวียนไปมาไม่มีสิ้นสุด เพราะก็เพราะความอยากต่างๆนานาก็นิมนต์ท่านไปบังสุกุล เพื่อที่จะอนุเคราะห์ท่าน แต่สมัยนี้นะทำเป็นกิจการทำเป็นกิจการกันน้ำสันทุกวัดนะเกือบทุกวัดแต่ก็ไม่ทุกวัดนะ เฉพาะวัดที่มีหมู่บ้าน จนท่านอัตภะท่านลอยสะดือปิ้นไปนะเมื่อมีเงินเยอะๆพระก็ไม่ใช่พระ กิเลสบททดสอบต่างๆมีมากมาย ทั้งผู้หญิงทั้งยาเสพติด รวมทั้งนักหลอกลวงก็จะมาร่างเงินของพระด้วย รวมทั้งการอิจฉาริษยาทำลายล้างหลอกลวงกันจากพระด้วยกัน ก็ขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้